หากท่านมีปัญหาอยากกำจัดวัชพืชไม่ว่าจะชนิดใดก็ตาม SPKG พร้อมช่วยท่าน ไฟกับวัชพืช ไฟด้วย ไฟติ้งบอม สารกำจัดวัชพืช ขวัญใจเกษตรกร ไฟติ้งบอม แรงจัดด้วยการออกฤทธิ์เร็ว เห็นผลภายใน 1-2 วัน ออกฤทธิ์แบบสัมผัส ปลอดภัยต่อพืชประธาน วัชพืชจะเหลืองและตายอย่างรวดเร็ว ไฟติ้งบอม คุ้มค่า คุ้มราคา SPKG คิดค้นและพัฒนา เพิ่มสารลดแรงตึงผิวมากถึง 2 เท่า ทำให้ปริมาณการใช้น้อยลง 20-40% อัตราการใช้งาน 150 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร ในพื้นที่ 1 งาน ทนต่อการชะล้าง ปลอดฝนสั้นภายใน 1-2 ชั่วโมง หญ้าไม่ขึ้นไปอีกนาน ไฟติ้งบอม ใช้น้อย ตายไว คุ้มนาน ด้วยผลิตภัณฑ์และบริการจากทีมงานมืออาชีพของ SPKG เกษตรกรทั่วไทยยกหน้าที่ไฟกับวัชพืช ไฟด้วย ไฟติ้งบอม SPKG Group